ค่ะวันนี้นะคะจะมาทำขนมเปียกปูนกะทิสด อันนี้เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ สองหนึ่งขีดนะคะหนึ่งร้อยกรัม ใส่ลงไปในน้ำแปดร้อยมิลลิลิตร น้ำแปดร้อยมิลลิลิตรนะคะ น้ำเปล่า แป้งข้าวเจ้าหนึ่งขีดหนึ่งร้อยกรัม คนให้ละลาย อย่าเพิ่งเอาไปตั้งไฟนะคะ แล้วก็แป้งแป้งมันยี่สิบกรัม แป้งมันยี่สิบกรัมนะคะ คนให้แป้งละลาย คนไปเรื่อยๆ จนกว่าแป้งจะละลายดี พอแป้งละลายแล้วนำมาค้างนำมาตั้งไฟ คน ตั้งไฟ แล้วก็คนไปเรื่อยๆ ใช้ไฟอ่อน คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าไม่คนเดี๋ยวติดกระทะเดี๋ยวจะไหม้นะ คนไปเรื่อยๆ โอเค เดี๋ยวคนไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วมันก็จะข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลทรายลงไป น้ำตาลทรายแดงสามช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วก็ น้ำตาลปี๊บ หนึ่ง สอง ประมาณนี้นะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆเลย คนไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะ เดี๋ยวมันจะไหม้กระทะ ความหวานแล้วแต่ชอบนะคะ ถ้าใครชอบหวานมากก็เพิ่มน้ำตาลได้นะ คนไปจนข้นเหนียว จนกว่าแป้งจะสุก นี่นะคะ ก็คนมาได้สักพักแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะข้นประมาณนี้ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ แป้งก็สุกแล้ว ทีนี้ก็ปิดไฟ เราจะไปใส่ถ้วยกันนะคะ โอเค นะคะอันนี้เราก็ใส่ถ้วย ถ้วยใหญ่หน่อย ประมาณนี้เลยจ้า นี่นะ ก็ประมาณนี้เวลากินแล้วก็จะเซ็ตตัวกินแล้วก็ขึ้นอีก ก็เราก็มีหลายไซส์เหมือนกันนะมีหลายมีหลายไซส์นี่ค่ะ โอเค อันนี้ก็เป็นส่วนของ หน้ากะทินะคะ ใส่แป้งข้าวเจ้าลง เออแป้งมันนะคะ แป้งมันลงไปประมาณหนึ่งช้อนชา แล้วก็ เกลือเกลือป่นประมาณนี้ แล้วก็น้ำน้ำเปล่าสองร้อยลิตรเอ้ยสองร้อยมิลลิลิตร สองร้อยมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็ คนแป้งให้ละลาย คนแป้งให้ละลายก่อนนะ แล้วก็กะทิสองร้อยมิลลิลิตรใส่ลงไปเลย เปิดไฟนะคะ ตั้งไฟอ่อน คน แล้วก็เติมน้ำ น้ำตาลปี๊บประมาณนี้นะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ คนให้ แป้งสุกแล้วก็น้ำตาลละลายแล้วมันก็จะข้นขึ้นมานิดนึง นี่นะคะก็ประมาณนี้เลยนะคะ จะข้นประมาณนี้ก็จะข้นหนืดๆนิดนึงโอเคปิดไฟเลย ค่ะเราไปหยอดหน้ากะทิกันนะคะ นี่นะแล้วก็มาหยอดกันแบบนี้เลยหยอดลงไปจืด โอ้โหน่าทาน แบบนี้เลยนะคะ หยอดลงไป น่าอร่อยน้ำกะทิใส่เยอะก็อร่อย อืมเดี๋ยวถ้ามันเย็นแล้วมันก็จะเหนียวขึ้นข้นขึ้นอีก อืม หน้ากะทิเราก็จะเยอะ นี่ใส่ลงไปเลย โอเค
นี่นะคะก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ น่าทานไหมคะทุกคน ดูน่าทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยจ้า ว่าจะอร่อยขนาดไหน นี่นะคะเราก็มาชิมกันเลยจ้า ตักเข้าปากไปเลย อืม เนื้อนุ่มหอมกะทิ ไม่แข็งเกินไปแล้วก็ไม่นุ่มเกินไปนะคะ อร่อยมากๆค่ะ